สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดล้าเต็มทนเปิดภาพเจ้าหน้าที่เป็นลมกลางวอร์ดลั่นอยู่เวรหนักทุกระลอกสถานการณ์โควิด -19 มีแต่ตัวเลขผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานอย่างหนักต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ต้นปีแทบไม่มีเวลาได้พักและดูเหมือนว่ารัฐก็ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้กว่านี้ล่าสุดสมาชิก Facebook จิตรานุชปัญญาเสนซึ่งเป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์เปิดเผยภาพสถานการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลผู้ป่วยทำงานทั้งวันจนเป็นลมพร้อมอธิบายถึงภาระหน้าที่ที่ต้องทำอย่างหนักต่อเนื่องมาเป็นเวลานานโดยระบุข้อความว่าที่ตึกมีคนไข้โควิด 14 PUI 2 พยาบาลขึ้นเวร3คน PN 2 ภาระงานรับใหม่ทุกวันทั้งตึกมีเจ้าหน้าที่ไม่ถึง10คนขึ้นเวร 4-5 เวรต่อกันวันนี้มีเจ้าหน้าที่เป็นลมล้มหลังจากออกจากห้องคนไข้ที่ต้องเข้าไปทำหัตถการที่ใส่ชุด PPE เวลานานเกือบชั่วโมงอัตรากำลังไม่เคยเพิ่มอยู่มาตั้งแต่ระลอกแรกจนระลอก3ก็ยังไม่เคยมีคนเปลี่ยนโคตรไม่ยุติธรรมท่ามกลางกำลังใจและอยากเห็นเจ้าหน้าที่เหนื่อยน้อยลงกว่านี้อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ